เราสบายดีท่านผสม้มถือได้ว,ว่าในปัจจุบันนี้ยูทีประเทเล่าเห่าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างแม่นว่ากําลังมีความฟดฟื่นเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะแมนโครงการก่อสร้างหลังจากที่ว่าการเปิดน้าใส่รถไฟความไวสูงเล่าจีนได้เปิดน้าใส่ในวันที่3ธันวาคม2 0 2 1เอที่ผ่านมาก็เห็นได้ว,ว่ามีขบวนฟดฟื่นบอกว่าจะเป็นทั้งผู้โดยสารในก็คือคนสทรงสินค้าแต่นอกจาานั้นยงบ่พอทัานผสม้มหลังจากที่ว่าเปิดเส้นทางรถไฟเล่าจีนไปนที่อยพแล้ว โครงการก่อสร้างก็เริ่มมีบทบาทในการก่อสร้างอย่างต่อเน,นื่องและติดติดคือลาสุสที่เฮาได้เคยนำเสนอเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสมาร์ทซิตี้อยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนครนวงจันทน์โดยเป็นการลงทขึ้นของกลุ่มบริษัทพงสวรรค์กเ็เเฮนได้ว่าเป็นตัวเมืองใหม่ที่เป็นแบบอย่างของโครงการก่อสร้างสมาร์ทซิตี้อย่างบพ่พอาเท่านั้นท่านผู้ชมลาสุดนี่มีข่าวด,ดีจากต่างประเทศนั่นก็คือประเทศบันไกอนเคียงเอาเองนั่นก็คือประเทศไทยที่ว่า บริษัทอมาตะเพิ่นกอมีแผนจะทุ่มงบประมาณ1000ล,ล้านดอลลาร์ในการทีจะก่อสร้างสมาซิตี้ยู่ทีประเทศเลาวเฮาอีกเส้นเดียวกันตะประส์ว้าวเมื่อได้ยินแบบนี้เลยก็ถตือว่าวู้ยินแบบนี้แลวควมรู้สึกงมันก็นอู้เริ่มแฮปปี้เลยขนาดตะประสบดีดีอกดีใจหลายสาหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นจากต้นเรื่องนี้โดยเฉพาะแมนอ่าประเทศบันไก่กเคิรเคียงเฮาคือประเทศไทยนี่เพิ่นกอมีนักธุรกิจที่จะมจาลงทุนอยู่ทีประเทศเลาวยินดีตอนรับ ยินดีต้อนรับ Welcome to Investment in Laos เอาเข้าไปเบิ่งเน้อในเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการนี้จ้าบริษัทอมตะจำกัดได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างอมตะสมาร์ทอีโคซิตี้หรือเมืองทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่บ้านนาเตยแขวงหนวงลำท่า เป็นเกียรติเขาห่วมโดยทานคาได้สีประเสริฐเจ้าแขวงหลวงน้าท่าท่านเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยบรรดาเจ้าหน้าที่ขันสูงของแขวงหลวงน้าท่าและแขวงอุดมไส้ซโปโเลาเขาห่วมเป็นสกีพิญญาณอย่างผมเพียงท่านวิกรมกรมฤทธิ์ประธานสภาพบริหารบริษัทอมตะมหาสนเปิดเผยบ่าบริษัทอมตะนด้รับอ,น,อนุมัติสัมปทานที่ดินพัฒนาซีหอยิบเฮกตาร์ จากรัฐบาลโซลโปลาวโดยเส้นสัญญาห่วมกันของทั้งสองไฟล์การลงทืนครั้งนี้เป็นบาดเก้าวที่สําคัญของอมตะโดยการเปิดโครงการพัฒนาที่ดินแห่งทัอิฐในโซโปลาวให้พัฒนาเป็นโครงการอมตะสมาร์ทอีโคซิตี้ที่บาดหน้าเตยในส่วนระยะที่1ตามเป้าหมายการลงทืนในโซโปลาวทั้งหมดสองกิโลตาเมตรงบประมาณพัฒนา1ตื่นดอลลาร์สหรัฐ ภายใต้าการคุ้มครองของบริษัทอมตะซิตี้ลาวโซนคอมพนีลิมิต็ดหรือว่าอมตะซิตี้ลาวโซนคอมพนีที่อมตะถือหุ้น1หอยเปอร์เซ็นต์จะเริ่มพัฒนาในปี2 0 2 2โดยเนินใส่การพัฒนาการลงทุนในอุตสาหกรรมแบบเย่นยงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยน,นโยบาย zero waste discharge ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการก่อสร้สางและสร้างเวียเงานทำ ให้กับพอเมรประชาชนเป็นการส้างไายรับไ้แก่ซอปปล่าและคาดว่าจะเปิดไ้นักลงทุนภายในปี2 0 2 2เพื่อผลสำเร็จดังกล่าวทานวิกลมกลมฤทธิ์ขอแสดงความขอบใจมายังทานคำได้สิประเสริฐทานธนาคำจันทร์วงคำแสนห้องรัฐมนตรีก็สรวงแผนการในการลงทุนบรรดาองค์การข้องรัฐบาลที่เขาห่วมพิธีอย่างเป็นทางการในเมือนี้ทานวิกลมได้กกล่าวเติมว่า บริษัทอมตะจะสืบต่อพัฒนานคอรอุตสหาหกรรมที่สะอาดเป็นสถานที่ที่ท่านสมัยและปลอดภัยที่สุดในสปลโปลาวจากทางแห่งของอมตะปัจจุบันมีห้งงานประมาณ1 4 0 0โรอยห้องงานตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสหาหกรรมของไทยและเวียดนามมีประชากรทั้งหมด3 0 0 0สนกว่าคน่ควมเอา GDP 60ตื่ดอลลา,าร์สหรัฐ เป่าไม้แมนจะเชิญบรรดาห้องงานที่มีอยู่ในคงเขตต่างๆทั้งไทยและเวียดนามลงทืนในอมตะสมาร์ทแอนด์อีโคซิตี้นี่เพื่อประกอบส่วนเขาในความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและความยืนยง,งน่นในระยาเงาทานวิกรตมกาวาอุตสาหกรรมเป่าไม้แมนสางการค้นทรงกลนจักการค้นทรงผลิตภัณฑ์อย่างาาพาราพลาสติก การปรุงแต่งอาหารและเครื่องดื่มสารเคมีและการยา fm cg ทานวิกรมเลยเก่าวสำหรับการพัฒนาเมืองอัศริยะหรือว่า smart city จะกล่าวไปสู่การเป็นเมืองที่มีคาร์บอนต่ำในระยะยาวซึ่งเป็นท่าเอียงของโลกที่มีอุตสาหกรรมแน่ใ,นใ่การพัฒนาอุตสาหกรรมแบบยั่นยงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งนี้แมนความสอดคล้องกับอะมมาต์ smart and eco c ตี้ นโยบายพัฒนาเมืองและเอาใจใส่ถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกแขนงการรวมทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอิงตามหลักการอวินต่างไฟต่างนะครับผลประโยชน์โดยเฉพาะทั้งด้านเศรษฐกิจโครงการนี้จะช่วยให้ GDP ของโซโ,ซโปโปล่เพิ่มขึ้นหาตื่นดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็าตามเพื่อหให้โครงการดักง่าวเป็นทีหูจักและพร้อมกับการขยายตัวโครงการลงทขึ้นในอนาคต บริษัทอมตะมีแผนที่จะเซิริบรรดาบริษัทระดับโลกรวมทั้งรัฐบาลจากประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยและโซโปโจีนเขาห่วมในการพัฒนาโครงการอมตะสมาร์ทแอนด์อีโคซิตี้โดยผ่านการห่วมมือกับนักขนอุตสาหกรรมโยโกฮาม่าและจิตโตเพื่อส่งเสริมโครงการแลเสืร์นักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่นเขามาโซโปโปลลาา และโครงการอมะตะในสซโป,ปลาวเช่นเดียวกันฐานวิกรมยังเตื่มว่าฐานใดซุ้มใสาการหัวมือกับครูหัวมือในทุกภาคส่วนพิเศษแมนจากหาประเทศเซนสซโปลาลไทยจีนญี่ปุน่นและสิงคโปร์เพื่อพัฒนาโครงการนี้ในภาคส่วนต่างๆในกระบวนการปรึกษหาหารือวิธีการหัวมือเพื่อเหตให้อมะตะสมาร์อีโค ซิตี้ทีโซปรปลาามีส่วนห่วมในการยกร,รับการคาการลงทุ้นระวางไทยและโซปโปลาาให้ร้ายขึ้นโดยการนงทุ้นเบื้องต้นผมกห้าได้เส้นความเข้าใจกับสถาบันการเงินต่างต่รวมทางประเทศไทยโซปรโปรปลาาและประเทศอื่นๆที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนหลานการเงินฐานวิกรมกลุ่มริดเกาว คณะตัวส้มนั้นเป็นความคืบหน้าของโครงการก่อสร้สางที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทล่าเฮาโดยเฉพาะแมนบริษัทอมตะนี่ครับเจ้าเองกลังติดตามผลงานของเพื่อนอยู่พอมาเพื่อนเองเป็นคนที่วิเคอ,อยังโกงไปโกงมาแล้วก็มีเหตุผลที่ดีหลายคือว่าเป็นรปรยเิ่งสองของเพื่อนแล้วก็รู้สึกแบบว่าภุมมใจแล้วก็สามารถเก็บกรรมเอาอความโห่ต่างๆมาใส,าใส่ในชีวิตประจำวันหน้แล้วก็เมื่อเหตุคววมตั้งใจของ ของเพื่อนและนอกกะดัรู้สึกแบบว่าเออประเทศเลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่เพื่อนมีความจริงใจที่จะมาลงทุนในการก่อสร้างสถานยินดีตอนรับวางวังายังยิงวาเศรษฐกิจของประเทศเลาวและประเทศไทยสองสาศาสตร์จะเจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆมิตรภาพลาวไทยจงม,มันเงื่อนตลอดไปอ่ายินดีตอนรับทานวิกุมในการที่จะมาลงทุนอยู่ที่ประเทศเลาวโดยเฉพาะแมนในการก่อสร้างโครงการต่างๆต่วจะเป็นสมาร์ทซิตี้ หรือว่าเป็นโครงการอื่นๆการแต้ก็ข้อห้ท่านจงประสบผลสําเร็จในเบียกงานในธุรกิจที่จะบรรงถิ่นอยู่ที่สมปรลาวประเทศลาวคนลาวยินดีตอนรับทานขอบคุณขอบใจได้ไร้ทั้งประสมสรานการติที่ตามหับสมสบายดี